นายปัญญา นิรันดร์กุล ประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน ปริญญาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์
เปิดขึ้นมา ดูน้องออมสิน นี่ ดีไหม ดีไหม นะ เห็นอะไร ไปเลย
นายปัญญา นิรันดร์กุล เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในปี 2521 ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท และใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนของการทำงาน จึงได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ด้านการแสดงที่หลากหลาย และก้าวเข้าสู่การเป็นพิธีกรมืออาชีพในรายการโทรทัศน์ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ และได้รับความนิยมอย่างสูงในระดับประเทศ
พูดถึงปัญญานิรันดร์กุลนะนี่คือภาพปัจจุบัน ภาพปัจจุบันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าอ๋อปัญญาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อดีตผมไม่มีอะไรเลยนะผมไม่มีอะไรเลยนะทำงานทางด้านกายและใจตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มาถึงในวงการทีวี โดยที่บ้านตัวเองก็ไม่เคยมีทีวีสักเครื่องหนึ่งด้วยนะมันก็เป็นความภาคภูมิใจ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพปัจจุบันนะฮะแล้วก็ต่อสู้มาตั้งแต่เด็กด้วยความที่ไม่ต้องไปโทษอะไร และไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้โหเราขาดโอกาสด้วยนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้หมดครับ จริงๆถ้าพูดถึงเป้าหมายในชีวิตนี่ปัญญาไม่มีเป้าหมายเลยนะ ไม่มีสิทธิ์แม้แต่คิด ไม่มีสิทธิ์แม้แต่ฝัน แต่เราใช้เวลาที่เราเจอในแต่ละเวลาเนี่ยค่อยๆทำไปพัฒนาไปพัฒนาไป เมื่อเรารู้ว่าตัวเองเราเป็นอย่างนี้ เรามีโอกาสเลือกได้เพียงหนึ่งอย่าง เราก็เลือกทางเดียวก่อนนะคือทางที่เราชอบที่สุดก็คืออยู่บนเวที โดยเฉพาะการเป็นพิธีกร จนกระทั่งเป็นปัญญานิรันดร์กุลตรงนี้ แล้วค่อยๆเข้าสู่วงการ แล้วค่อยๆรวมเพื่อนๆ แล้วค่อยๆกลายเป็นบริษัท Workpoint และจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ที่ได้ทำงาน ตอนนี้ Workpoint ก็ 35 ปีแล้วครับ
นายปัญญา นิรันดร์กุล ผู้จุดประกายความฝันและให้โอกาสแก่ผู้คนด้วยการเป็นสื่อกลาง ร่วมแบ่งปันรอยยิ้มและความสุขให้กับคนในสังคม โดยในปี 2558 ได้ก่อตั้งมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศล เพื่อดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคม ซึ่งได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานไว้ 4 ด้านที่สำคัญคือ ด้านสังคม ด้านเยาวชน ด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรม และด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ การจัดให้มีแนวทางและการนำเสนอรูปแบบรายการ หรือกิจกรรมต่างๆ ให้ความรู้ ความบันเทิง และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้รับชม นอกจากการนำเสนอความรู้ความบันเทิงในรูปแบบรายการโทรทัศน์แล้ว นายปัญญานิรันดร์กุล ยังได้จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้หลากหลายโครงการ เช่น โครงการหนาวนี้แบ่งกันอุ่น โครงการตู้กับข้าวคนไทยแบ่งปัน ยิ้มสู้ไปด้วยกัน โครงการคนไทยช่วยคนไทย โครงการข้าวแกงอิ่มสุข เป็นต้น ซึ่งโครงการเหล่านี้ได้ดำเนินการผ่านมูลนิธิ Workpoint โดยได้ยึดมั่นอุดมการณ์ในการช่วยเหลือสังคม ทำในสิ่งที่รัก ทำด้วยความสร้างสรรค์ และทำอย่างมีความสุข
มันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่ง และก็ได้ทำงานต่างๆ ตามที่เรารัก และก็ทำงานเพื่อสังคม สิ่งต่างๆ เหล่านี้ไม่มีใครกำหนด ผู้กำหนดก็คือพวกเรากันเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของบริษัท Workpoint ที่มีเจตนาในการที่จะใช้ความถนัด ก็คือเรื่องราวของการเสนอความบันเทิงต่างๆหนึ่งเราต้องมีความสุภาพภาษาไทยเราต้องชัดนะฮะความรักในสถาบันสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภาคภูมิใจในผืนแผ่นดินไทยด้วย แล้วก็ทำงานเพื่อสังคมได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหลักๆใหญ่ๆอยู่
นายปัญญานิรันดร์กุล ถือเป็นต้นแบบบุคคลผู้ประสบความสำเร็จในวงการโทรทัศน์ สร้างคุณค่าในสังคม โดยการส่งเสริมอาชีพ ให้ความรู้ ความบันเทิง สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นสื่อกลางในการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ ผ่านรายการข่าว Workpoint สร้างสรรค์รายการช่วยเหลือผู้เดือดร้อน หรือผู้ประสบความยากลำบากในการดำรงชีวิต โดยการสร้างความสุขด้วยปัญญา ด้วยความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และยึดมั่นในความดี
ครับรายการปัญญาปันสุขนี่ก็ เป็นการช่วยเหลือครอบครัวต่างๆ แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบเบื้องลึกเบื้องหลังนะว่าเวลาเราคัดเลือกผู้ที่เป็นครอบครัวแล้วก็มาอยู่ยังรายการอย่างไร ทุกครอบครัวจะไม่ได้รับการเลือกมาจากการที่เขาทุกข์ยากลำบากนะอันนั้นก็น่าจะเป็นหน่วยงานรัฐเช่นสภาสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานอื่นๆ แต่ผู้ที่ถูกคัดเลือกมาอย่างรายการปัญญาปันสุข เราจะเห็นว่ามีบุคคลหนึ่ง ในครอบครัวนั้นไม่ว่าอายุมาก 90 80 70 คุณตาคุณยายคุณปู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นระดับพ่อแม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเด็กๆเด็กกำพร้าก็ได้8 9 ขวบบางที3 ขวบ จะมีอย่างน้อยหนึ่งคนในครอบครัวที่เขาไม่ยอมแพ้ชีวิต ที่เขามีพลังวิเศษอะไรก็ไม่รู้ เราจึงได้คัดเลือกมานะว่าเขาก็เป็นตัวแทนแห่งความดี ความอดทน ความกตัญญู ความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่ทำไมคนนี้ถึงเป็นกำลังแล้วก็ไม่ยอมล้มนะยังเป็นกำลังเพื่อให้คนยึดได้อยู่นะดูแล้วก็จะมีผลต่อผู้ที่ชมด้วยว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะยึดเหนี่ยวต่างๆ ใครที่มี ครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบาก จงมั่นใจว่า เราทำความดี ให้อดทนทำความดี ให้อดทนในความกตัญญูสิ่งนี้จะตอบสนองกลับมา ในทางงดงามเสมอให้มั่นใจในสิ่งนี้ไว้ครับ
จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท และอุทิศตนจนเกิดประโยชน์แก่สังคมส่วนรวม ปรากฏผลงานทั้งด้านการสื่อสาร การบริหารองค์กร ตลอดจนเป็นตัวอย่างของการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม ประเทศชาติ และศาสนา ควรแก่การยกย่องอย่างยิ่ง สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จึงมีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติปริญญาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ ให้แก่ นายปัญญานิรันดร์กุล เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลกก็ให้เกียรติอย่างสูงมากนะครับสำหรับปริญญาในครั้งนี้นะฮะ ผู้ที่ทำงานไม่ว่าจะระดับไหนก็แล้วแต่ระดับตั้งแต่ข้างล่างระดับสูงมากๆแม้กระทั่งคำชมนิดนึงก็เป็นกำลังใจ แต่ตอนนี้ก็มาเป็นปริญญาดุษฎีบัณฑิตสังคมสงเคราะห์ก็เป็นพลังอย่างมากนะก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครูบาอาจารย์สภามหาลัยด้วยนะขอบคุณทุกๆท่านด้วย ขอบคุณมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับ นะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ